นี่ครับฝึกนักเรียนใหม่ครับผม2 ชั่วโมงแรกได้ละ reverse ไทย reverse ครับ นิ่งแล้ว ไฟสายเรียบร้อย นี่ก็ทำดึงทำความคุ้นเคย ให้ชิน เดี๋ยวต่อไปก็ step ต่อไปก็กลับตัวนะครับ สไลด์ไปสไลด์ไปรับสไลด์ไปรับ ขาจะตาย นะครับไฟสายแล้ว ชั่วโมงที่2ของการฝึก พารามอเตอร์ เรียนรู้ค่อนข้างไวครับ สไลด์หาครับขาอย่าตายสไลด์ไปรับโอเคอย่าไปล้างสวย แค่ถูกสไลด์ลูก นิ่งแล้ว ขาจะตายอย่าลืม ตัวแนบไว้ สไลด์ไปรับโอเค ยอด หลังแกก็สไลด์เฉียงๆครับผมสไลด์เฉียงด้วย โอเคสวย สไลด์ไปรับแล้วก็เฉียงนิดนึง ค่อยๆค่อยๆจะเลยคลิปไว้ จะตกชูมือ เรียนรู้ไวมากครับ2 ชั่วโมง ปล่อยได้แล้ว ต้องประกบแล้วครับ step ต่อไปก็กลับตัวแล้วก็ ลากลอย แต่ตรงเนี้ยที่ระยองมันมีตรงเทนนี่ฮิลครับ ไม่ต้องลากลอยแล้วใช้อาศัยมือการโดดเอา โดดจาก ต่ำๆแบบเนี้ยประมาณนั้น โดดลงสัก20 เที่ยวอะไรเงี้ย ฝึกได้2 อย่างครับได้ร่มร่อนด้วยแล้วก็พารามอเตอร์ด้วย ทักษะแน่นก็ดีกับตัวเองครับผม อุปกรณ์ไม่เสียหาย ไม่ต้องรีบ สุดยอด แจ่ม